พามาเบิ่งน้ำแก่ง ตำบลดอนใหญ่ ถ่ายจากมุมสูง ที่เห็นน้ำหลายๆ เป็นฝั่งบ้านทุ่งขุน บ้านโนนหนองบัว ทางสัญจรไปมา น้ำก็น่าจะลวดถนน อีกฝั่งนี่คือบ้านบูรพา ยังถือว่าสถานการณ์ปกติอยู่โนน แต่ผู้ที่อยู่ใกล้ๆ ตลิ่ง ใกล้ๆ ลำน้ำห้วยตุงลุง น้ำก็สิเอ่อขึ้นมา นี่มานี่ฝั่งบ้านดอนใหญ่ นี่บ้านดอนใหญ่ อยู่โนน โนนวัดแถวนี้ โนนไทบ้าน แต่ว่าหลังวัดมากะท่งใหญ่บัดนี้ ท่งใหญ่น้ำฮ่องกลาง แนมเบิ่งกะ โอ้ น้ำหลาย น้ำเอ่อขึ้นมา อยู่ใต้ทางทางพุ้น น้ำแก่งกำลังออก บ้านดอนใหญ่ก็ถือว่าอยู่ในภาวะปกติ เพราะว่าอยู่โนน อยู่โนนอยู่สูง บ้านบูรพาก็ปกติ แต่ถ้าข้ามฝั่งมาแถวโนนหนองบัว ทุ่งขุน น้ำแก่งก็สิเริ่มเห็นหลาย นี่เป็นข้างๆ ห้วยตุงลุง ลำห้วยตุงลุงอยู่คนละฝั่ง ฝั่งทางพุ้นเป็นฝั่งบ้านทุ่งขุน ฝั่งทางพี้เป็นฝั่งบ้านดอนใหญ่ที่เป็นอ่าว เห็นอ่าวอยู่ข้างๆ วัด นี่บินออกจากวัด คือบินมุมสูง เห็นมุมสูงบินออกจากวัดไปเบิ่งน้ำ ถือว่าหลายเติบ ทางทุ่งขุนโนนหนองบัว ฝั่งนี้ อันนี้บ้านทุ่งขุนอยู่โนนข้างลำห้วยคือกัน แต่ว่าบ่ทันท่วม น้ำก็คือถือว่าขึ้นหลายพอสมควร ขึ้นหลายกว่าปีที่แล้ว นี่คือสถานการณ์บ้านทุ่งขุน เบิ่งมุมสูงบ้านทุ่งขุน น้ำกะมันลัดมาแต่พู้นห้วยท่าแตง ในลำห้วยใหญ่ ลำห้วยท่าแตง อันนี้เป็นทุ่งนาแถวบ้านทุ่งขุนต่อโนนหนองบัว อยู่สุดๆ ไกลๆ โนนหนองบัว